สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ได้ยินเหมือนใครหัวเราะอยู่ข้างหลัง วันนี้มีอะไรมาโชว์ค่ะ เดี๋ยวดู นี่ค่ะ ดูก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร อันนี้จะเป็นเกี๊ยวทอดค่ะ เกี๊ยวทอด โควิด โควิด <laughs> เกี๊ยวทอด โอ้โอ้โทษโทษค่ะ เกี๊ยวทอด อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเส้นวุ้นเส้นค่ะ กินหมูกระทะกัน วันนี้มีเพื่อนคนไทยค่ะ ที่เขาอยู่ที่นี่เหมือนกัน เพิ่งจะเจอกันก็เลยนัดเจอ นัดกินหมูกระทะกันค่ะ นี่จะเป็นเบคอนค่ะ เบคอน นี่เป็นกุ้งค่ะ กุ้ง ส่วนอันนี้อ้อโอ้อันนี้เป็นหมูกับเนื้อค่ะ หมักไว้เมื่อตอนบ่าย ตอนนี้ 5:30แล้ว นัดกับมาดามไว้ตอน6 โมงเย็น นี่ก็เดี๋ยวจะมาเก็บถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว เก็บเอาถั่วฝักยาวไปตำส้มตำนะคะ นี่จะตำกุ้งสดกินกัน หาเพื่อนจวดค่ะ <laughs> ฝรั่งเขาไม่กินดิบกับเราอ่ะ เขาไม่กินดิบเหมือนเราเฮ้ย ได้หลายลูกอยู่นะ โอ้โอนี่ค่ะ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินกับกลุ่มเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมูกระทะ เดี๋ยวว่าจะทำเอาถั่วลันเตาไปทำกิน แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูไหนรดน้ำไว้ตรงไหนเอ่ย เห็นลูกแก่ๆ นี่ ลากดินแล้ว ตำกุ้งสด แซ่บๆเนาะ เอาแซ่บๆเนาะเอาหลายแล้วเนาะจะตำมะละกอค่ะตำกุ้งสดเดี๋ยวจะเอาถั่วไปใส่ด้วย นี่ค่ะถั่วลันเตา คือ ดูดิทำเอาไว้ให้ถั่ว <laughs> ได้แค่ครึ่งเดียวเองไม่โตขึ้นไป ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราขึ้นไปถึงยอดต้นไม้ยอดกอไผ่นี่อุตส่าห์ทำไว้ไม่เป็นไรปลูกครั้งแรก เป็นประสบการณ์ไปเนาะนี่ฮาย <laughs> กำลังนั่งรอนะคะกำลังนั่งรอแขกผู้มีเกิบ <laughs> อันนี้ก็ต้มน้ำซุปรอนะคะ นี่ข้าวเหนียวหุงข้าวเหนียวด้วยนะคะ นี่โอ้โอ หุงข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวธรรมดาเนี่ยค่ะ นี่ กำลังร้อนๆเลย ไอออกห้วนๆ แล้วก็นี่จะเป็นชาเย็น ชาเย็นที่ซื้อมาจากตลาดเอเชียที่เดนเวอร์ค่ะ เดี๋ยวจะไปตำส้มตำ
Wow.
<laughs> ลืมค่ะ <laughs> เดินเข้าบ้านไปแล้ว I forgot tomato
Oh, yeah.
tomato มะเขือเทศสุกทันเวลาพอดี ลูกนี้เนาะแดงกว่าเพื่อนเขา ตำส้มตำโอเค นางมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต้อนรับก่อน <laughs> Hello how are you สวัสดีค่ะ Hi girl ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอยเหรอคะ
ป้าการกำลัง take วิดีโอ
Oh, nice
ใช
นะ เดี๋ยวจะลง
necklace.
่
YouTube นะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
Yeah.
ค่ะ
She does YouTube videos.
สวัสดีค่ะ <laughs> ตำกุ้งสด พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แต่ดาดาด
Some other school, you know?
Yeah,
แซ่บ
but
แซ่บ
then that will almost guarantee
หุยตำกุ้งสด
อุ้ย
Oh, yeah.
บ่แซ่บ
And so
<laughs> ใจเบื้องหน้าเบื้อง หน้าคนซิมมึง
she'd be on the same one, you know, she'd be on the same one transfer.
ดู ระหว่างหมู
It just takes a long
กระทะกับส้มตำอ่ะ จะจวดอันไหนก่อนคะ
Yeah, the other thing is
หุยสมบักนาว
ดี
what time does school shut and what time does
บักนาว น้ำดีดีใส่เบิดหน่วยบุญนั่นน่ะ โอ้ my god stop stop
time. They got out of 3, 3, 5,
and they start at 8?
<laughs> หนูกินเผ็ดได้ไหมคะ
3:15. And
ไม่ ได้ค่ะ
I don't know.
How to get it done.
I want to try.
Mm.
โอเค
อ่าฮะ
Or let me get your
Well, the last time I called the
good โอ
number before you.
principal, it took about a week and a half for
้ กินได้อยู่ติสดได้เหรอ
Oh no, no,
her to get back to me.
พี่พลอยไม่เอาหรอกลูกเดี๋ยวปวดท้อง
I'm going to give you the number
Oh, okay.
อ่าฮะ
to
มันเป็นเด็ก
my
มันสด มันสดลูกมันยังไม่สุก
I'm a mechanic
เดี๋ยวรอกินอันนั้นดีกว่า รอกินไอ้ที่หมูกระทะ
I go up and snoop around and ask, and I told my
แม่กินทำไมแม่
boss is my brother, and we were out.
<laughs> แม่โตแล้ว อันนี้มีผู้ช่วยนะ
โอ้ยแซ่บ
Look at this, guy. Yeah, am I allowed to have the Thai tea yet?
What?
Can I tear into the Thai tea?
Oh yes.
Okay. I drink 2 or 3 cups of it and ruin my dinner.
Get it, get it, Paul, get it. Buffet, you get what you want.
Okay.
Okay.
What about you?
Same.
I was,
Not
เอ้าเขาต้องนั่งที่มันจะสิแม่น เดี๋ยว
well, you know, I know the thing is like
เจ้าที่นั่งใส่
I just can't live.
ใส่ครอบครัวเจ้าอยู่ใส่ครอบครัวเจ้าอยู่ฟังพี่บ่เดี๋ยวสิไปนั่งพุ่น
เออเออเออ
I was
ไปนั่งพุ่นสั่น
บอกว่าจะไปที่เขามันอยู่กับคอย
always I've always found it so attractive.
อยู่บ่าวคอยยังสิ
And in college, I was supposed to go over there for the Peace Corps,
ลูกสาว นั่งนี่ลูกสาว นั่งนี่ลูก
and I ended up
หนูนั่งตรงนี้หนูอยากนั่งใกล้ๆ
hooking up to get married and I
นั่งตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวให้
and then and it just does.
เดดดี้
I just does.
นั่งตรงนั้น
almost
แล้วพอล่ะ
ถ้าพอนั่งนี่
You know?
exactly my same story.
โอเค
The difference is that I was divorced for 20 years
And
โอ้ยขายังไงมานั่งไก่
before
กล่อง
oh, okay.
and I got a grant.
เอาพอสิ เนี่ย
Am I here? Where am I? That's got green stuff.
You're at the head of the table for sure.
That's got green stuff on it. Is that mine?
Not here. ของผู้ใด
Is that Steve or is that?
ด็อก
พอ you sit here.
Okay, I go over.
Come on, come on, boy, come on.
You gotta hate green stuff again.
Oh, okay.
Because your daughter want to change this. Sorry, Paul.
I don't like green stuff. I don't like green thing.
I'm just joking. I'll eat green stuff if I have to.
นี่ไงกุ้ง อันนี้ซีฟู้ดนะคะ
It's okay.
จ้ะผสมกันใช่ไหม
ได้ใช่ชิมเอาเด้อสวดเอาโหลด
ว่าแล้ว
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
You gonna finish that? Are you gonna finish that? Are you gonna eat that?
เนี่ยไก่ไข่นะ
เนี่ยนางอยากเรียนไปซื้อมาจากไหน
เก็บ ไก่ลูกสาว
บอก
ไก่ลูกสาว บ้านลูกสาว
นางรู้จัก
ลูกสาว
ความหมาย
บ้านติดกันเนี่ยค่ะ คือเขามีบ้านสองหลังก่อนหน้านี้
อืม
แล้วพอเขาย้ายเขาขายหลังนั้นแล้วเขาย้ายไปอยู่ที่อื่น ไก่ไม่มีที่ไป ก็เลยต้องมาไว้บ้านหลังนี้
อ๋อ
เอาบอกเพื่อนมากคือ
บอก
ไก่จริง
Well, you want
ดูเด้อ
you don't
อย่า
Good night.
มีหน่อยอ๋อ good อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกให้เราได้ยินเลยแล้วเราสิหน่อยใจ
ว่าบ่ได้เต
สอนสอนสอนมือนี่มืออื่นก็ลืมแล้ว
เต
ได้เป็นบางคำคำไหนจะลืมจะลืมจำเด้ 1 ชั่วโมงผ่านไป
Livestock trailers over here. If livestock isn't standing and alive, we will not unload it.
เครื่อง บดยังทำงานได้ดีค่ะ
And then they have where they process the meat.
Yes.
They have a big, huge open,
เด็กเสิร์ฟค่ะ
it's glass. They show you how they process the meat,
Good girl.
You got and stuff like that.
and they have the
M.
You always in
Ugh.
because
M.
<laughs> a lot of Thai tea.
Box. A lot of Thai tea.
Yeah, I think so.
<laughs> Yeah.
You not eat enough.
Tea. We're gonna tea all night.
อ้าว เต็มถ้วยครับมัวแต่ถ่ายวิดีโอหันกลับมาเต็มถ้วย ขอบคุณค่ะ
So what are your plans after high school?